เมื่อ เราได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไปให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกันนะจ๊ะ เราจะได้พร้อมใจกัน กล่าวคำบูชามาฆฤกษ์กันต่อไป อันมยังวัฏสาภะคะวะโต อุปภาคนมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
อัจฉายัง
มาคะปุณณมี
มาคะปุณณมี
สัมปตา
สัมปัตตา
มาคะนะขเตนะ
มาคะนักขเตนะ
ปุณณจันโท
ปุณณจันโท
ยุตโต
ยุตโต
ยัตถตถาคโต
ยัตถตถาคโต
อรหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
จาตุรังคิเก
จาตุรังคิเก
สาวกสันนิปาเต
สาวกสันนิปาเต
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทปาติโมกขัง
อุทิสี
อุทิสิ
อัตเตรสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเยวะ
ขีนาสวานัง
ขีนาสวานัง
สัพเพเต
สัพเพเต
เอหิภิกขุกา
เอหิภิกขุกา
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อนามันติตาวะ
อะนามันติตาวะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สันติกัง
สันติกัง
อาคตา
อาคตา
เวลุวะเน
เวรุวเน
กลันทกะนิวาเป
กะรันทกะนิวาเป
มาคะปุณณมิยัง
มาฆปุณณมิยัง
วัตมานะกัจฉายายะ
วัฏมานักขชฉายายะ
ตัสมิง
ตัสมิง
สันนิปาเต
สันนิปาเต
ภควา
ภควา
วิสุทธุโปสถัง
วิสุทุโปสถัง
อากาสี
อากาสิ
โอวาทปาติโมกขัง
โอวาทปาติโมกขัง
อุทิสี
อุทธิสิ
อายัง
อะยัง
อัมหากัง
อัมหากัง
ภควะโต
ภควะโต
เอโกเยวะ
เอโกเยวะ
สาวกสันนิปาโต
สาวกสันนิปาโต
อโหสิ
อะโหสิ
จาตุรังคิโก
จาตุรังคิโก
อัทเตระสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
สัพเพสังเยวะ
สัพเพสังเยวะ
ขีนาสวานัง
ขีนาสวานัง
มะยันทานิ
มะยันทานิ
อิมัง
อิมัง
มาคะปุณณมี
มาคะปุณณมี
นักขัตตะสมยัง
นักขัตตสะมะยัง
ตกาละสทิสัง
ตกาลสะทิสัง
สัมปตา
สัมปัตตา
สุจิระปรินิพุตามปี
สุจิระปรินิพุตตัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
อนุสรมานา
อนุสรมานา
อิมัสมิง
อิมัสมิง
ตัสสะภควะโต
ตัสสะภควะโต
สักขิภูเต
สักขิภูเต
เจติเย
เจติเย
อิเมหิ
อิเมหิ
ทันดาทีปะ
ทันตะทีปะ
ทูปะปุปผาทิ
ทูปะปุผาธิ
สกการเรหิ
สักการเรหิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
ตานิจา
ตานิจา
อัตเตระสานิ
อัฏฐเตระสานิ
ภิกขุสตานิ
ภิกขุสตานิ
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภควา
ภควา
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
สุจิระปรินิพุตโตปิ
คุเนหิ
คุเนหิ
ทระมาโน
ทระมาโน
อิเมสกการเร
อิเมสกการเร
ทุกตปนาการะภูเต
ทุกขตะปันนาการภูเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจะ
ดิถีเพ็ญฤกษ์มาฆนี้
ดิถีเพ็ญฤกษ์มาฆะนี้
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ถึงพร้อมวันนี้แล้ว
ในดิถีเพ็ญไรเล่า
ในดิถีเพ็ญไรเล่า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของเราทั้งหลาย
ของเราทั้งหลาย
ได้ทรงแสดง
ได้ทรงแสดง
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
โอวาทปาติโมกข์ขึ้น
ในที่ประชุมสาวก
ในที่ประชุมสาวก
พร้อมองค์สี่ประการ
พร้อมองค์สี่ประการ
พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น
1,250 องค์
1,250 องค์
ล้วนแต่ขีณาสพอรหันต์
ล้วนแต่ขีณาสพอรหันต์
อุปสมบทด้วย
อุปสมบทด้วย
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
เอหิภิกขุอุปสัมปทา
ไม่มีผู้ใดเรียกมา
ไม่มีผู้ใดเรียกมา
ยังสำนักพระผู้มีพระภาค
ยังสำนักพระผู้มีพระภาค
ณ อารามเวรุวัน
ณอารามเวรุวัน
เวลาตะวันบ่าย
เวลาตะวันบ่าย
ณดิถีมาฆปุณณม
ณี ดิถีมาฆปุณณมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มาถึงมาฆปุณณมีนี้
มาถึงมาฆปุณณมีนี้
คล้ายวันสาวกสันนิบาตนั้นแล้ว
คล้ายวันสาวกสันนิบาตนั้นแล้ว
มาระลึกถึง
มาระลึกถึง
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
แม้ปรินิพพานนานแล้ว
เคารพบูชา
เคารพบูชา
พระผู้มีพระภาค
พระผู้มีพระภาค
กับภิกษุสงฆ์สาวก
กับภิกษุสงฆ์สาวก
1,250 องค์นั้น
1,250 องค์นั้น
ด้วยสักการะ
ด้วยสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้
มีดอกไม้ธูปเทียนเหล่านี้
ณเจดียสถาน
ณ เจดียสถาน
คือพระสถูป
คือพระสถูป
และพระพุทธรูป
และพระพุทธรูป
ซึ่งเป็นพยาน
ซึ่งเป็นพยาน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น
ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
กับพระสงฆ์สาวก
กับพระสงฆ์สาวก
แม้ปรินิพพานนานด้วยดีแล้ว
แม้ปรินิพพานนานด้วยดีแล้ว
ยังดำรงอยู่
ยังดำรงอยู่
ด้วยพระคุณทั้งหลาย
ด้วยพระคุณทั้งหลาย
จงทรงรับ
จงทรงรับ
เครื่องสักการะเหล่านี
เค้รื่องสักการะเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น